คำเตือน คลิปนี้มีไมค์ที่กากและมีคำหยาบอันมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
โอ้ตีหนึ่ง ตีหนึ่งลงตรงกูด้วยไอ้เหี้ย มันแกนตรงกันนี่ดีกว่า โอ้เต็มเลย ไอ้ขี้หมูเนี่ย เออ
เดีย กูได้
ไปไหน
กูว่ากูได้ไอเดียการตั้งชื่อคลิปนี้แล้วไอ้สัส
เหี้ยมันวิ่งไปวิ่งมาว่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยหาฝน
หืมอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องอะไรคืออะไรคืออะไรฮัลโหล อย่ามึงข้างล่างดิ
ใช่เห็นแล้วไอ้เหี้ยกูถึงพูดไอ้เหี้ยหาฝน
อะไรวะ คืออะไร ไอ้กูที่
หาฝนก็หาฝน Train to Busan ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
กูนึกว่าคนสั่งอะไร
อ๋อจอร์เจีย กูนึกว่า Google
โอ้ย
กูถึงบอกไงว่าแม่งโดดกันมาเป็นหาฝนนะไอ้เหี้ย
ทำเลยกู แม่งทำเลยกู
มองในแง่ดีเราได้ตังค์เราได้ตังค์เพิ่มไวนะ
ในสุดบัตรฮาวกูจะกลับมาแล้ว ส่วนมึงก็ตัวอะไรนะเฟดป่ะ
Pathfinder
อ้าวไม่ใช่เฟดอ่ะแต่ก่อนเฟดเฮียแต่ก่อนนี่ได้เฟดมาแม่ง ยิงล้มทีไรนี่ต้องอัพทุกทีอ่ะ
ใช่ถ้า finish มันเท่ไอ้เหี้ย
เฮียพอกด skill ปุ๊บร้องยังหมา เพื่อนกูหลุดเกม
<laughs> เอ้ยตอนนั้นมัน bug ไงแต่ตอนนี้ไม่แล้ว
เพื่อนกูหลุดเกมเฮียอืมตัดบอกเฮียเฮียกูเสียตังค์ไปเพื่ออะไรวะ
<laughs> ตอนนั้นเสียตังค์จะเติม Battle Pass ไง
กูเล่นบัตรฮาวเนี่ยไล่สแกนสแกนเนี่ยแม่งด่าไอ้เหี้ย กูจำได้กูเล่นกูเล่นแบบสุ่มทีมใช่ป่ะ แล้วเนี่ยกูเล่นบัตรฮาวแล้วทีเนี้ยคือบัตรฮาวเวลามันกด skill ultimate อ่ะมันจะลด cooldown มันจะ cooldown skill skill สแกนไวขึ้นใช่ไหมไอ้เหี้ยกูสแปมสแกนรัวๆไอ้เหี้ยแม่งด่ากูอ่ะ fuck you ไอ้เหี้ย แม่งด่ากูอ่ะ เหี้ยสแปมไอ้เหี้ยสแปมแรกหนาวะ กูละแอบอยู่แม่งสแปมรัวๆเลย
พูดตามตรงนะเฟสตอนนั้นกูซื้อมาเพราะกูเห็นว่ามันเป็นตัวซื้อเฉยๆอะ แบบอวดรวยอวดรวย
จริง
<laughs> อวดรวยอะ
เออ ปวดรวยอ่ะภาพแต่ภาพเป็นแม่งเท่จริงแค่นั้นแหละแลกกับการที่กด skill ปุ๊บเฮ้ยเกมกาก
พูดแล้วก็เจ็บใจ แต่ตอนแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว
กด skill กด skill ปุ๊บนี่เข้าเข้าเลย ไม่เหมือนตัวละครมึงหลุดหลุดแบบไอ้เหี้ยหลุดไปในมิติแบบหลุดจริงๆเลย
ตัดไปตอนยิงคนดีกว่าเนอะใครอยากจะฟังคนคุยกัน เฮ้ย หลัง
มันเกาะขาวอีกนะ ก็นั่นนะวิ่งมาละ โอ้แต่เกาะม่วง
ธงประเทศอะไรวะนั่น
ประเทศอาจจะน่าจะไม่เชื่อว่าประเทศ กูไม่รู้เฮ้ยมันชุบเองว่ะ วิ่งหนีวิ่งหนี อย่านะพี่ปืนผมมันปืนป่าหีนะ ช่วย ไม่ช่วย เก็บหมดทีมครับ อย่าง โอ้ยเล่นยากเว้ยโอ้แต่หัว ไอโลเนี่ย ของแม่งตายเยอะสุด ไอ้นี่แหละยิง มันมากะซีโร่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยกูติดมึงนั่นไหนเหี้ยมันมันอ่านว่าซีโร่เลยกูอ่านว่าเซโร่ ไม่ใช่พลังในบลีดนะ
เป็นกู มันมันคงเพราะด้วยสไตล์ตัวมันที่เป็นญี่ปุ่นด้วยแหละ มันก็เลยทำให้เราเบียวจนออกเสียงญี่ปุ่นตามไง
โอ้ยยิงไม่รู้ไม่ได้ ไม่ยิงอ่ะ ไม่ไม่ยิง อยู่ข้างบน วัก วักเถอะ อย่านะน้องปืนอี้ในระดับมหาการกูรูดซิป กูรูดตามมึงก็ตาย เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวขึ้นไปเลยเหรอไอ้ยัดระเบิดซะหน่อย เวลา
ฮัลโหล
มันลงไปข้างล่าง
แต่ซีโร่มันยังอยู่นี่
เนี่ยโอ้ยโหลิ้นไกล เยอะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครใครยิงสไน
อย่างนี้ ไม่รู้แต่
เฮ้ยล่วง
ขอซื้อตัวแล้วนะ แต่ไม่มีแล้ว เลือดหรือเปล่า อย่างนี้ต้องสแกน ฮะ
ไอ้เหี้ยมึง มึงสแกนตอนกูกดเช็คปืนพอดีกูไม่เห็นศัตรู มาเจอแล้วเจอแล้ว
มึงบอกว่า ตรงไหน
ข้างนอกกำแพง เมื่อกี้เพิ่งวิ่งออกไปเลย
ไม่เห็นนะไม่เห็นครับ ชาลี
Easy
อะไรวะ อีซี่เลย
กูยังสงสัยอยู่ดีมาสเตอร์ยีมันคืออะไร
ไม่รู้จักจริงเหรอ
ใช่
ไอโดต้า ไอโดต้า
กูไม่เคยเล่นไอ้เหี้ยกูเล่นแต่โลน
มันคือตัวละคร
เล่นแต่ยาสึ
มันคือตัวละครที่หน้ากากแม่งเท่มากมันคือหน้ากาก night vision เว้ยแต่ว่าลูกตามึงจะเยอะไปไหน
นั่นตัวในโดต้าป่ะวะ
เออตัวมาตีอ่ะ
ไม่ใช่โดต้าไอ้โลป่ะวะ มันมีอยู่นะโลไอ้เหี้ยนักดาบอะแล้วแม่งใส่เป็นแว่น night vision ประมาณห้าตาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะโดต้าหรือโลวะเออโลโลโล
กูก็งงว่าโดต้ามันมีตัวใช้ดาบเป็นซามูไรอย่างนั้นด้วย
โลวะ
โลย
มัสตี มัสเออโลโลโลเฮียจำผิด
แม่ง
เลยนะ
แว่น night vision ห้าตาไอ้เหี้ย
เมื่อคลิปตรงนี้กูน่าจะโดนกูน่าจะโดนแฟนเกมโลด่าแล้วมั้งเนี่ย กูจำไม่ได้เฮียกูไม่ได้เล่นนาน
เราเล่นด้วยโล
กูจำได้เฮียตา
มีมีกูคนเดียวในที่เล่นไอ้เหี้ยโลอะ
ตาแม่งเยอะมากเลย ตาแม่งเยอะมากอะมัสตีมึงจะบอกว่ามึงเล่นไหมกูก็เล่นนะเว้ย แต่นั่นแหละเล่นตอนเกมแม่งเปิด
ไม่กูเล่นตั้งแต่บนกูเล่นตั้งแต่บนคอมแล้ว
นั่นแหละตัว ตัว main กูคือ แต่ตัว main กูคือมะเร็งร้าย
หยุดพูดไอ้เหี้ย
เหี้ย เหี้ยมะเร็งร้ายมันกัดกินปอดกูแล้วข้างนึง
รอเหมือนมึงลอยนั่นปะไอ้เหี้ยอะไรวะ อาร์ หก เอส
เออมาละ ลุง ไอ้ลุงห้องเลยอันนี้กูรอจนแห้งแล้วเนี่ย รอจนแห้งแล้ว เปิดแห้งเนี่ยแบบ โอ้ยละ แล้วมันไม่โดน
เออแม่ง กูยืนอยู่เฉยๆมันยิงไม่โดนกูสักเม็ดเลยอ่ะ
มึงตายข้างบน ข้างไหนวะ ข้างหน้าเรา เดียว
ก็กูขอลงก่อนนะปืน เอ อาร์ กูไม่มีมันเป็นหมันแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่มีให้โอ้ ไอ้เหี้ยศพมันบักอยู่ใต้รถกูเก็บไม่ได้
อะไรนะศพมันอยู่ใต้
มันอยู่ใต้ซากรถแล้วกูเก็บกูเก็บปืนลูกศูนย์ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยใช่ไหมรถระเบิดใช่ไหม
เออ แล้วกูเก็บลูกศูนย์ไม่ได้ไอ้เหี้ยศพคนตายมันอยู่ใต้รถไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูกูมีตังค์นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซื้อให้
ไม่เก็บเก็บเก็บไว้ซื้อชุบดีกว่าเดี๋ยวไปล่าศพเอาก็ได้ เออตังค์เออตังค์เยอะขนาดไหน
ข้างหน้าเราข้างหน้าเราข้างหน้าเรา โอ้ ว้าว เหี้ยเป็น สีแดงเล็งกูอ่ะเล็งกูไม่ดูเพื่อนกูเลยอ่ะเฮีย โอ้ยปีนยากปีนนี้เหลือเกิน
มุมกูเล็งไม่ได้วะ
เจ็บละ
มันออกมาข้างนอกแล้วอยู่ท้ายอยู่ท้าย อยู่ใต้ตีนกู
เร็วเร็วนี่รถอยู่นี่รถ
ไอ้เชี่ยดิเจอกู
โอ้โหไม่ได้ไหม มาเลยวะ เนี่ย สามตัวไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีลูกศูนย์มันไม่มีลูกศูนย์ เอ อาร์ ให้กู
ข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะแก๊งอ่ะแก๊งน่าจะมีอยู่มีมีอยู่ร้อยเจ็ดนัด
แล้วกูขึ้นไปเก็บไงประเด็น
เออวะเป็นมุมแต่คนเจ็บไหมล่ะ
ไม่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 คุ้มตรงนี้ไม่คุ้ม เอาเอาชนะเลยเอา
ว่าเวทว่าเวทไอ้ที่สุดเกียร์วิ่งไปไหน
เฮ้ย กูกูเห็นไอ้ดามัน
ไม่ได้
มันไม่ตกเครื่องบินได้ไง มันไม่ตกเครื่องบินได้ไง
เลย ไม่กลัวหลุดเลย
มันไม่ตกเครื่องบินได้ไง
บิงบัมบัมบิงบัมบัมบิงบัมบัมบู
กูเกลียดเพลงเฮียนั่นเลย
ไม่ก็ได้แค่บอกว่าไม่แค่บอกว่าเราเราเรา
เปล่าปะ ไอ้เหี้ยกูบอกเขา
อ่าเหี้ยที่เตียแต่กูรู้คนไหนคนไหนตัวจริง
ไปชุบก่อนเลย
กูไม่มีเลยอ่ะไม่มีตังค์ซื้อก่อนเลยเลยไอ้เกาะ
ผมกูขาวไอ้เหี้ยแต่กูมีที่เตียไงเหี้ยไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริง
เออยังเกอยู่
ห้านัดกูนี่ยิงใครไม่โดน ซ้ำเลย
ไอ้เตโร่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ลงบีบอะ ลงบีบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
มีตัวใกล้ที่เรา
กูลืมบอกไอ้มึงใครเนี่ย
โอ้
ไอ้คิริโตะ
เอ้ยเหี้ย
ไม่ก็ซื้อกินมา
รับไม่ได้
Using a bandage.
กำลังจะตา
Using a bandage.
ย
เอาเยี่ยมยุบเอง
I require assistance.
ทุบเลยเฮียหน้าที่หมอโอ้ยมันอยู่ข้างบนบนหน้าต่าง เฮียหน้าพ่อมึง ไอ้เนี่ย ตัดหมอบุกไล่เฮียหมอข้างและกูหมอได้เป็นฟิวเฮีย
Headshot.
ตายหมด เย็ดเปียด
เหี้ยสวยที่นี่แต่ไม่มันเหลืองอ่อยว่ะ
กูแม่งหมอได้เป็นฟิวเฮีย
บ๊อบมึงดูบ๊อบมึงดูบ๊อบมึงดูคุณคนไหน
เดินใครหน้ามึงอะ ขวามือ
Enemy spotted.
ล้มล้มล้ม จัดการไปเลยแล้วข้างหลังก็มีอีกเหรอ
Enemy spotted.
มีหมดทุกที่
โอเคข้างหลังตายนี่หว่าเหลือข้างแต่ข้างบน
โอ้เกือบตายเหี้ยเกือบห้อง ไอ้เจโร่
เฮ้ย disappear ไปเลย ส่ง disappear ไป
ปลดปล่อยร่างเงา
ไปแล้วเฮ้ย เฮีย disappear สองคนวะ
แม่งอยู่ไหนวะ เอ้า
นี่ข้างบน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 นี่
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเงี้ยตัวลงไปเงี้ย
มีคน
นิดเดียวเอง มานิดเดียวเองวะ
เอาหมดแล้วเอาจบแล้ว
โอ้ยเหี้ยอูซี่อีกระยะ
It go right foot up, left foot slide.